ความเดิมจากคราวที่แล้วเมื่อสุดยอดศิลปินของเราได้ล่วงรู้ข่าวว่าจะมีการแสดงไมค์ทองคำในตำนานเพื่อที่จะได้สร้างโชว์ที่เจ๋งที่สุดของตนเองการขโมยจึงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ใส่รองเท้าแอบคัน พร้อมจ้ะ ช่า ชิงชิง เทคโนโลยีอย่างเท่ต้องได้นั่นแน่ ไม่ทองคำอ๋อจ้า ย่า ฮ่า ถึงจะเป็นขโมยก็ใส่หลุยส์วิตตองนะจ๊ะ เสร็จจาน เฮ้ย จ้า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  หลอดคนชาชักดาบก่อน ไม่มีคนใช่ไหม ซ้ายขวาเคลียร์ไป
ตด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 โอ้โหทำไมพิพิธภัณฑ์มันกว้างใหญ่ไพศาลวิ่งวิ่งวิ่ง เพื่อไม้ทองคำ
อะไรด้วย
เออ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 ไม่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 
ย่อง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 จ้อเฮ้ยไม่ไหนโห เฮ้ยเอาจะหลุดโอ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเอ้าเฮ้ยดังจริงดังเฮ้ยโอ้สัญญาณภัยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาละเว้ยได้ไหมแล้วไปแล้วจ้า เฮ้ยโอ้โหไปแล้วอะตามไป จ้อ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 
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป
จ้อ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  วิ่ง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 